สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับสันนิษฐานแม่พิมพ์องค์นี้น่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับเราก็ จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับ จากสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับสันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะใช้มานะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่อวบล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นมวลสารเม็ดเล็กๆเคืองๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่มองตรงๆนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ทั้ง4ด้านลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกเลยนะครับส่วนองค์พระนี่จะอวบล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วก็เช่นเดียวกันนะครับมองดีๆนะครับจะอวบล่ำสันใหญ่อ่อนช้อยสวยงามส่วนองค์พระนี่ใบหูทั้งสองข้างนี้จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับวงแขนนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม เส้นแซมใต้ฐานทั้งสองเส้นนี่จะชัดเจนนะครับมองตรงๆส่วนหน้าแข้งนี่จะเป็นขัดสมาธิเพชรนะครับตะแคงดูสังเกตเห็นนะครับ องค์พระนี่จะอวบล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ลักษณะจะคล้ายๆกรอบกระจกเลยนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ตะแคงดูนี่ใบหูนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับด้านข้างนี่สังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ส่วนด้านหลัง เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าหมูใช้นะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่น จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นมวลสารนะครับเม็ดเขื่องๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นร่องรอยการ ยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ มวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะย่นนะครับมวลสารเม็ดเคืองๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานนะครับ จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นใบหูนะครับจะขึ้นเป็นเส้น เด่นเป็นสันคมเลยนะครับทางช่องเบญจวรรณ Channel เรานี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ เด้งขึ้นมานี่ผมเข้าไปตอบได้ผมจะเข้าไปตอบนะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ ให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ มวลสารเม็ดเล็กๆนะครับ สภาพขัดล้างมานะครับสังเกตเห็นนะครับพื้นผิวพระ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่จะ อวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามมาเกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ ผมต้องกราบเรียนทุกๆท่านนะครับ ผมเปิด บูชาราคากลางนะครับไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ เกตเห็นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราก็ดีนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษานะครับ จากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆนะครับใน Facebook นะครับหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจนะครับ เกตเห็นนะครับด้านบนนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านบนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้มุมแสงนะครับ แล้วก็มุมกล้องนะครับค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ จะยู่จะย่น เม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆเลยนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ด้านล่าง เห็นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะให้ดีนะครับ เงินของท่านแท้นะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ร่องรอยธรรมชาติร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ อ่านให้ขาดอ่านให้แน่นนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับ ต้องกราบเรียนอีกเรื่องนะครับ กราบขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามา สอบถามแล้วก็ปรึกษาเรื่อง พระเครื่องนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ท่านได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ออกมาให้แนวทางนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องมาเช่าหาพระผมก็ได้นะครับ ท่านศึกษาให้ดีนะครับ ศึกษาให้เด่นเอาให้ชัดนะครับ ยังมีพระสมเด็จ แท้ๆเยอะนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน